ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง มา มา น้องเพิ่นสิว่า โอ้ พ่อใหญ่แก่นทำไมลายทำทายคืองูเหลือมแท้ เพิ่นสิว่าเด้ โอ้ย คืออยู่บ่พี่น้อง เสื้อมันลายซื่อดอก งามงามงามพี่น้อง เลยใส่ชุดนี้ เอาฮะพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มไส้หมู พี่น้อง เนี่ย อันนี้มันแม่นอีหยังบุพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ พ่อค้าก็บ่บอกเด้ เอาเชือกมัดห้อยอ่อนต้อนอ่อนต้อนให้ดีๆ นี่แหม ห้อยมาจั่งซี้แหมพี่น้อง แม่นอีหยัง ผมก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง คันฮู้บอกแหน่เด้อว่าอีหยังนี่ หมู เพิ่นคือห้อยไว้แยกดีแท้มันดอกนี่แหม แล้วก็นี่ไส้ เป็นไส้ใหญ่เด้อพี่น้อง ไส้ใหญ่ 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 ไส้ใหญ่หมูพี่น้อง ไส้ใหญ่หมู น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีอันผักดอง ผักกาดดอง ฝั่งนี้ อันนี้เป็นอันคะน้า คะน้าลวก คะน้าต้มนะพี่น้อง แล้วก็มีแตง มีต้นหอม ต้นหอม แล้วก็หอม อันนี้ เอามาเฮ็ดสีสันซื่อๆ ดอกพี่น้องนี่ ก็กินได้นำแหละ มะเขือเด้อพี่น้อง <coughs> ที่ขาดบ่ได้ก็นี่แหละ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ขออนุญาตตั้งนี้ก่อนเว้ย เว้ย เห็นไหมพี่น้อง ต้องตัดแล้ว มันชิ้นใหญ่พี่น้อง มันชิ้นใหญ่โพด เดี๋ยวลองนี่ก่อน มันคืออีหยังซั่นเดะนี่ แต่ว่าผมต้มคักเลย ผมก็ว่าผมต้มเปื่อยเลยพี่น้องนี่ แม่นหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย รอเบิ่ง รอเบิ่ง คันยำบ่ได้จั่งเอาไปไว้ทอดเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ ใส่ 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 ใส่อยู่ใส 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 พุ้นว่า แม่นบ่พี่น้อง ใส่อยู่พี้ ใส่อยู่พี้ เอา พี่น้อง หัวนัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมา มาลองนี่แหละ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งดู แซ่บ แซ่บ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไป หวานเปรี้ยวเค็ม เจอนี่มันๆ พี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอด แต่ผมก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังพี่น้อง คือแม่นเขาเจ้าว่าเนี่ย อันเดียว ตัวเดียว อันเดียวบ่ แม่นบ่พี่น้อง จะได้คอมเมนต์มาบอกเด้อ คันฮู้ ผมบ่ฮู้ ไปลองดูนะพี่น้อง โอ้ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บคัก ไส้หมู <coughs> ต้มดีๆ ใส่ข่าตะไคร้เข้าไปก่อนนะพี่น้อง ก่อนต้มทิ้งน้ำไปก่อนพี่น้อง ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอาน้ำ เทน้ำ รินน้ำทิ้งไปก่อน แล้วก็ค่อยเอามาต้มอีกรอบหนึ่งพี่น้อง มันจั่งบ่เหม็นคาว แซ่บ โอ้ นี่ ไปลองเบิ่งพี่น้อง ไปลองเบิ่ง สุดยอด น้ำจิ้มซีฟู้ดดีๆ ใส่พ่อใหญ่สูไป โอ้โห หมดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บ เอาไปลองเบิ่ง อย่าลืมนะพี่น้อง ไปลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง แซ่บ แซ่บ สุดยอด อันนี้เป็นไส้แก่ <coughs> หรือไส้ใหญ่เขาเอิ้นพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดทำความสะอาดแล้วอย่างดี ปิ้นออกมาล้างอย่างดีแล้วพี่น้องไปต้ม เมื่อวานไปธุระ เลยบ่ได้อัดคลิปลง ไม่ได้อัดคลิปลงให้พี่น้องดูพี่น้อง พอดีไปธุระ ไปเข้าเวรด้วยเมื่อวาน <coughs> ไส้ใหญ่นี่ก็แซ่บพี่น้อง <coughs> ต้มดีๆ ต้มเปื่อยๆ คัก เดี๋ยวผมจะ <coughs> เฮ็ดผัดกะเพรากินอยู่พี่น้อง ซื้อมาหลายเติบ กิโลครึ่งมั้ง แต่อันนี้คักพี่น้อง แซ่บแซ่บ บ่ฮู้เขาเอิ้นอีหยัง เนี่ย อันนี้นะพี่น้อง บ่ฮู้เขาเอิ้นอีหยัง ไม่รู้เขาเรียกอะไร ไม่รู้มันมาจากไหนของหมู แต่ฮู้แต่ว่ามันแซ่บ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เนี่ย มันอ้วนรั่วเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ คักพี่น้อง ต้มดีๆ แซ่บอยู่พี่น้อง <coughs> เนาะ ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่ บ่เหม็นคาวเลยพี่น้อง ผมต้มแบบล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พวกขมิ้น ขมิ้นเหลือง แล้วก็มันเป็นอะไรเนี่ย ลูกอะไรสักอย่างอะ ที่ทางเหนือเขาใส่ลาบหอมๆ <coughs> ใส่ไปด้วยต้ม ไม่มีเหม็นคาวเลยพี่น้อง หอม แซ่บ อร่อย เป็นไส้ส่วนไหนของมันพี่น้อง <coughs> ของหมูอะ หรือเป็นอะไรตรงไหนผมก็ไม่รู้ พี่น้องลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ แต่ว่านี่อร่อยแซ่บ นุ่ม แล้วกินกับเนี่ยออกมันๆ พี่น้อง แซ่บ มันจะนุ่มๆ นุ่มๆ มันๆ นะพี่น้อง อร่อย ผมว่าเนี่ย ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรก บอกด้วยนะพี่น้อง ว่ามันคือส่วนไหนของหมู บอกคำเดียวว่าแซ่บอีหลี เนี่ย หม่องเนี่ย ใครรู้ว่าคืออะไร ส่วนไหนของหมู คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับพี่น้อง เนี่ยมันคืออีหยัง แต่ว่ามันแซ่บ บ่แม่นหยังหรอกที่ถามเนี่ย เวลาไปซื้อสิได้บอกพ่อค้าแม่ค้าถูก ว่าแม่ค้าเอาอันนี้ให้หน่อย นี่ไปผมก็มือชี้เลยบอกเนี่ยเอาทั้งหมดนี่แหละที่ห้อยอยู่เนี่ย เขาก็จัดให้เลย เลยไม่ได้ถามเขาว่ามันคืออีหยัง แต่อันเนี้ย กับไอ้ตอนที่ผมกินไปก่อน เขาเอาเชือกมัดห้อยไว้อย่างดี อาจจะเป็นของสำคัญอยู่พี่น้อง เขาถึงห้อยไว้พิเศษ อิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ <coughs> อ่ะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ แซ่บอยู่พี่น้อง คักอยู่ ไส้เป็นไส้ใหญ่นะพี่น้อง ไส้ใหญ่กับไอ้เนี่ย อันนี้แหละที่ผมบ่ฮู้ว่ามันคืออิหยัง มันจะมีสองชิ้น ชิ้นหนึ่งสิอันแค่นี้ผมกินหมดไปแล้ว อันนี้ชิ้นนี้ยาว ยาวกว่าหมู จักมันเป็นส่วนใดของหมูพี่น้อง คันฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ อันนี้บ่มีหยังดอก สิได้ไปบอกแม่ค้าว่า แม่ค้า เอาอันนี้ให้หน่อย มันแซ่บ ทีนี้ไปก็บ่ฮู้เนาะ ผมไปซื้อมื้อนั้น มื้อวานก็มือสีเลยเด้พี่น้อง เอานี่แหละ เพิ่นว่ามันหอยทั้งไส้ทั้งหยังเนาะ ก็รวมกันมา ประมาณกิโลครึ่งพี่น้อง หมดแล้วก็ซื้อมา เดี๋ยวผมว่าสิไปเฮ็ดกับผัดกะเพรา หั่นเฮ็ดผัดกะเพรากินคือสิแซ่บพุ่นเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ คันพี่น้องเห็นแล้วอยากนำก็ไปจัดเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ก็ช่องแก่นกินชมชาแนล และช่องแก่นหัวหินชาแนล ต้องจากลาไปก่อนน้อง ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ